จากทีมกาลัญญุตา ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากฟ้าเบื้องบน พระคุณบารมีแห่งพระบรรพจารย์ ด้วยความเมตตาของท่านเหล่าเฉียนเหยิน และท่านเฉียนเหยิน จึงทำให้ทีมกาลัญญุตา มีโอกาสรับใช้ท่านทั้งหลายอีกครั้ง ด้วยการอ่านพระโอวาท พุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความสะดวกของญาติธรรม และบุคคลทั่วไป ที่จะร่วมศึกษาธรรมะ ในยุคสมัยที่ผู้คนทั่วไป มีข้อจำกัดของเวลา และกิจการงาน อาชีพที่เร่งรีบ ดังนั้น ในครั้งนี้จึงขอนำเสนอพระโอวาท ขอทุกท่าน ร่วมอนุโมทนาในบุญกุศลอันพึงมีจากการฟังครั้งนี้ด้วยเทอญ
ตอน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ศิษย์เอ๋ย ตั้งนานแล้วไม่ได้พบหน้ากัน ศิษย์สบายดีไหม สบายยังไง สบายแบบไหน ที่กำลังจ้องตาอยู่นี้ สบายแบบไหน ความสุขเกิดจากใจใช่หรือไม่ ภายนอกรุ่มร้อน ภายในยิ่งร้อนกว่า ภายนอกร้อนแก้ได้อย่างไร แย่แล้ว แย่แล้ว เจ้าดูซิสถานธรรมของเจ้าชื่อว่าอย่างไร แล้วแปลว่าอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทานไว้ให้ อุตส่าห์ติดไว้ตัวโตๆ ต่อไปจะติดตรงไหนดี คิดให้ดีแปลว่าอะไร แล้วมีกันหรือยัง ความหมายของสถานธรรม พวกเจ้าทำได้ตามชื่อของสถานธรรมหรือไม่ มีกันคนละกี่เปอร์เซ็นต์ มีกันเต็มร้อยไหม และนำมาใช้ได้สักเท่าไหร่ วันนี้อาจารย์มาด้วยเสียงเนิบนาบ เย็นสบาย เพื่อให้ศิษย์ฟังแล้วเกิดความสบายในจิตใจ แต่ไม่รู้ว่าศิษย์นั้นจะทำได้หรือไม่ เมื่อกี้อาจารย์ถามศิษย์ว่า ความรุ่มร้อนภายนอกบรรเทาได้อย่างไร บ้างก็ตอบว่าอาบน้ำค่ะ ทำอย่างไรให้หายร้อนล่ะ เงียบ ไม่มีคำตอบ อย่างนี้สิ ถามไปก็เงียบ มันถึงได้ร้อน เกิดปัญญาหน่อยได้ไหม ศิษย์รัก ทำอย่างไรให้หายร้อน เปิดแอร์หรือ ถ้าไม่มีไฟฟ้าล่ะ ทำอย่างไร คิดไว้หลายๆทางหน่อย ทางนี้ตันจะได้ออกทางโน้น ทางโน้นตันจะได้ออกทางนี้ เอาละ ดับร้อนภายนอกไม่ยาก แต่ดับร้อนภายในล่ะ ทำอย่างไร ดื่มยาแก้ร้อนในหายไหม ทำอย่างไรให้หาย บ้างก็ตอบว่าเอาธรรมะมาขัดเกลา แต่อาจารย์จะบอกว่า ขัดบ่อยๆ เสียดสีบ่อยๆ ก็ร้อนนะ ทำอย่างไรให้หายร้อน มีคนตอบว่าฟังธรรมะ ถ้าหากว่าฟังธรรมะอย่างเดียวดับร้อนภายในได้ ป่านนี้พวกเราก็คงไม่ต้องมานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว เข้าใจไหม ฟังธรรมะอย่างเดียว สวดคัมภีร์อย่างเดียว หายร้อนไหม คัมภีร์สามารถทำให้เรารู้แจ้งได้ไหม การรู้แจ้งทำให้เราหลุดพ้นได้ไหม รู้แจ้งอย่างเดียวแต่ไม่กระทำหลุดพ้นได้ไหม แล้วพวกเจ้าอยากหลุดพ้นกันหรือไม่ล่ะ ไม่คิดถึงทรัพย์สมบัติกันเลยหรือ ไม่คิดถึงความสุขสบายเลยหรือ ไม่เอาลูกเมียแล้วหรือ ไม่เอาสามีภรรยา พ่อแม่พี่น้องแล้วหรือ ผ่านชีวิตมามากก็เข้าใจชีวิตได้มาก ผ่านมาน้อยก็เข้าใจชีวิตได้น้อย ชีวิตก็ดำเนินมาถึงจุดจุดนี้แล้ว ยังต้องการอะไรอีก ยังจะสร้างอะไรอีก สร้างไว้เพื่ออะไร ลูกหลานต่างก็มีชีวิตเป็นของตนเอง ทรัพย์สมบัติที่บรรพบุรุษสร้างไว้ให้ รักษาไม่พ้นสามชั่วคน เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว เราจะดิ้นรนไปเพื่อใครอีก บอกให้ศิษย์เมตตากรุณา ก็เมตตากรุณาไม่ถูกทาง ทำไมถึงบอกว่าไม่ถูกทางล่ะ ชั่วชีวิตนั้นทำเพื่อผู้อื่น ทำเพื่อลูกหลาน แล้วทำเพื่อตนเองสักกี่ครั้ง เหน็ดเหนื่อยสาหัสสายตัวแทบขาดเพื่อลูกหลาน กี่ครั้งที่นั่งนึกถึงตนเองบ้าง ชีวิตนี้ต่อไปของตนเอง หากสิ้นซึ่งลมหายใจแล้ว จะไปอยู่ที่ไหน จะไปยังไง ไปอยู่ยังไงเคยคิดไหม วันหนึ่งหนึ่งคิดถึงเรื่องอะไรบ้าง ถามศิษย์ทุกคน ชั่วชีวิตนี้อยู่เพื่อใคร อยู่เพื่อผู้อื่นหรือ แล้วเราทำอะไรกันได้บ้างล่ะ ในชีวิตนี้เหน็ดเหนื่อยเพื่อใครบ้าง เพื่อลูกหลาน สุดท้ายแล้วลูกหลานอยู่ที่ไหน ไปทำมาหากินตามประสา ลูกเกิดมามีสองแขนเท่าเราไหม มีสองขาเท่ากันไหม สองดวงตาเท่ากันไหม เขามีอะไรที่ไม่เหมือนเราบ้าง ทำไมลูกคนนี้โตแล้ว ร่ำรวย ทำไมลูกคนโน้นเติบโตแล้วยากจน ทุกคนเกิดมาเหมือนกัน มีอะไรแตกต่างกัน สติปัญญาและชะตาชีวิตที่แตกต่างกัน เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ รู้เช่นนี้ หนักอกหนักใจไปเพื่ออะไร ดิ้นรนสาหัสไปเพื่ออะไร ยามลูกหลานเกิดทุกข์ เราช่วยได้ไหม ยามพ่อแม่เกิดทุกข์ ลูกหลานช่วยได้ไหม วันนี้เรียกให้เขามาฟังธรรม เราจะมาด้วยประการใดก็แล้วแต่ แต่สุดท้าย เราจะได้อะไรกลับไปบ้าง เสียสละเวลามาหนึ่งวัน อาจารย์ขอบคุณยิ่งนัก ที่ให้โอกาสบุคลากรนักบรรยาย ได้ลบล้างหนี้กรรม ได้ลบล้างปณิธาน แต่ตัวศิษย์เองล่ะ ได้อะไรไปบ้าง ฟังธรรมะกี่บท บทแรก ความหมายของการไหว้พระ นักบรรยายพูดว่าอย่างไร จำได้อย่างเดียวก็คือ ห้ามใส่พระเข้าห้องน้ำ ใช่หรือไม่ แล้วต่อไป กล้าใส่พระเข้าห้องน้ำอีกไหม ที่ว่าห้องน้ำสกปรกนั้น สกปรกเพราะใคร เพราะเราใช่ไหม ห้องน้ำขัดถูสะอาดแล้ว ไม่มีใครเข้าแล้ว สะอาดไหม แล้วตัวเราล่ะ สะอาดไหม ตราบใดที่ยังเป็นคน สิ่งโสมมก็ออกจากตัวเราวันยังค่ำ เพราะฉะนั้น ใส่พระเข้าห้องน้ำได้ไหม ได้ ไม่ได้อยู่ที่จิตใจ หากจิตใจเราไม่ดี ก็สกปรกยิ่งกว่าห้องน้ำ เพราะห้องน้ำที่สกปรกนั้น ก็มาจากตัวเรานั่นแหละ เหตุนี้ จะสะอาดหรือสกปรก แบ่งแยกที่จิตใจ เข้าใจหรือไม่ การไม่ใส่พระเข้าห้องน้ำ ถือเป็นการแสดงความเคารพสักการะเพียงภายนอก มีคำกล่าวว่าอย่างไร ใครจะรู้ใจอาจารย์ว่าจะกล่าวอย่างไร และบทที่สองล่ะ การบำเพ็ญท่ามกลางชีวิตอันแสนสั้น ทำไมถึงบอกว่าชีวิตแสนสั้น หวนกลับไปดูภาพเมื่อวันวานผ่านไปชั่วครู่เดียว เราอายุตั้งเท่านี้แล้วใช่หรือไม่ สมัยเด็กๆยังอยู่แค่เมื่อวานเอง อยากกลับไปเป็นเด็ก สาวๆหนุ่มๆเหมือนเดิมไหม พวกหนุ่มๆสาวๆฟังไว้ ชีวีหนึ่งนี้มินาน ศาลาริมทางผ่านเพียงพริบตา ไม่หลงอยู่ได้นานหนา เร่งสร้างคุณค่าชีวี ธรรมะบทที่สาม มหาธรรมแห่งสามโลก กล่าวว่าอย่างไร เห็นท่าจะต้องให้มารู้รสชาติกันบ้างแล้ว อยากรู้ไหมว่า มายืนอยู่ตรงนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง ถ้าอยากรู้ก็มาทำดู ความคิดขณะพูดธรรมะ ขณะบรรยายธรรมะ รู้สึกอย่างไร อยากให้ทุกคนเข้าใจและนำไปปฏิบัติ หรือแก้ไขปัญหาของชีวิตตนเองได้ ไม่หวังคำว่าวันนี้พูดดีนะ ฟังเข้าใจดีนะ เขาไม่หวังคำนี้ เขาหวังเพียงให้เราเข้าใจ จดจำให้มากที่สุด แล้วนำไปปฏิบัติ บางข้อถึงแม้นเขาจะปฏิบัติเองไม่ได้ ยังทำไม่ถึง แต่เขาก็ยอมเสียสละตนเอง ยอมให้ถูกต่อว่า ว่าตนเองยังทำไม่ได้แล้วจะมาสอนผู้อื่น เขาเพียงสละตนเองในจุดนี้ พูดในสิ่งที่เขายังทำไม่ถึง ยังทำไม่ได้ มาชักชวนให้เราร่วมทำด้วยกัน เราอยากให้เขาผิดหวังไหม ค่อยๆทำดีหรือเปล่า อยากขึ้นนิพพานไหม อยากไปสู่นิพพานที่ดีก็ต้องยอมทนทุกข์บ้าง แก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินสลิงคาร กว่าจะได้มาก็ต้องผ่านความเหน็ดเหนื่อย ยศถาบรรดาศักดิ์กว่าจะได้ยากไหม แต่เมื่อเราหวังแล้ว จะทำไหม ทำไมข้าจี้กงถึงต้องมาพูดแล้วพูดเล่า เตือนแล้วเตือนเล่า เตือนกี่ครั้งศิษย์จะไม่ทำก็ยังเตือนอยู่อย่างนั้น ทำไมต้องทำอยู่อย่างนี้ นักบรรยายพูดกี่ครั้ง อาจารย์ชี้แนะพูดกี่ครั้ง เราจะทำกันหรือไม่ แต่เขาก็ยังต้องพูดอยู่อย่างนั้น เพราะอะไร เพราะมันแก่ความจำเสื่อม หากไม่ใช่เพราะเมื่อนั้น ข้าจี้กงไม่ได้ไปบิณฑบาตพวกเจ้า บัดนี้เราก็คงไม่ได้มาเป็นศิษย์อาจารย์ต่อกันหรอก เข้าใจคำของอาจารย์ไหม บุญสัมพันธ์ลึกล้ำยากนักที่จะเข้าใจได้โดยง่าย หวังเพียงให้ศิษย์นั้นหมั่นกลับมาศึกษาธรรม จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ก็ขอให้มันกลับมารับแสงพุทธะ หวังว่าจิตจะอดทนมั่นคง จิตนี้จะสามารถดลบันดาลให้ศิษย์นั้น เกิดความรู้แจ้งในวันใดวันหนึ่ง อย่างนี้ดีไหม ศพวาระโอกาสหน้า เราค่อยมาเจอกันใหม่ วันนี้ทำได้เท่านี้ วันหน้ามิรู้ว่าจะทำได้เพียงไหน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เหมือนกับว่าจะไม่มีวันหน้าแล้ว อย่างนี้ดีไหม สติให้อยู่กับตัวตลอดเวลา หากกลัวผลกรรมจงอย่าทำเหตุที่ไม่ดี ผลกรรมไม่ตามมาวันนี้ วันใดวันหนึ่งก็จะถึงแน่นอน ชีวิตดุจไม้ใกล้ฝั่ง ฉะนั้น ทำเวลาที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุด เพื่อว่าหลังชีวิตแล้ว จะได้ไปสู่ทางที่ดี ผู้ที่อายุยังน้อยก็ขอให้ระมัดระวังไว้ อะไรจะเกิดนั้นไม่มีการบอกล่วงหน้า ถึงศิษย์จะไม่มาสถานธรรม ชีวิตก็จะดำเนินไปอย่างนั้น แต่ถึงจะมาสถานธรรม ชีวิตก็จะดำเนินไปอย่างนั้นเช่นกัน แต่สองอย่างนี้ อย่างหลังนั้นไม่เหมือนกัน ศิษย์ที่เข้าใจก็นำไปอธิบายให้กว้างขึ้น อดทนตั้งใจทำต่อไป วันนี้ไม่มีโอกาส วันหน้าโอกาสก็จะมาถึง มีอะไรเกิดขึ้น ก้มหน้ายอมรับสะสางกันให้เรียบร้อย เพื่อวันหน้าจะได้เบาสบาย ไม่รบกวนเวลาของศิษย์มาก เนื่องด้วยเวลาทางโลกมีจำกัด หวังว่าศิษย์นั้นจะจดจำคำของอาจารย์ไปบ้างไม่มากก็น้อย วันใดจำเป็นต้องใช้ขึ้นมา ก็นำเอาออกมาใช้